สำเพ็งกระเป๋าพาหุรัด มีหลายชื่อเด็กที่มอเขาเรียกกระเป๋าไปค่ายถุงไปค่ายเพราะว่าเก็บของใส่ไปค่ายใช่ไหมครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยต้นๆอะ
ใบเล็กๆ7โหของที่นี่แพงนะ ที่กรุงเทพ70 บาทเองนะครับกับใบใหญ่ๆก็สักกี่บาท
ร้อยประมาณร้อย
ประมาณ100 กว่าบาท200คนผมก็เห็นใหญ่สุดก็300ก็สุดแล้วนะครับก็ไม่ได้แพงมากแล้วมันก็ทนทานนะครับเก็บได้
ร้อย
เป็น10 ปีนะครับ เราเรียกกระเป๋าสำเพ็งใช่ไหมครับ อยู่มาวันหนึ่งเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยก็มียี่ห้อเก่าแก่ของฝรั่งเศสนะครับก็คือบาลองเซียก้านะครับเขาก็ได้แรงบันดาลใจจากกระเป๋านี้นะครับแล้วก็เอาไปออกแบบกระเป๋าเขานะครับซึ่งก็คล้ายๆกันเลย แต่ทำวัสดุให้ดีสวยงามนะครับคำถามก็คือว่าพอเขาไปติดแบรนด์เขาจัดการเดินแฟชั่นโชว์ทำ marketing ทำไมคำว่าต้องมาเชียร์ให้มาเสนอขายต้องมาจัดการจัดมี business partner นะครับมีแบบว่าเราจะไปจัดการนำเสนอมันอย่างไรดีให้มันสวยงามนะครับพอจัดแฟชั่นโชว์เสร็จปุ๊บทายซิว่ากระเป๋าของเขาเนี่ยนะครับที่ติดตาเขาอะ เอาไปขายเท่าไหร่
25,000
5,000 up 20,000 up มาดูราคาในเว็บเนาะจะประมาณ
25,000
7-8 หมื่นครับ
โอ้โห
นะครับจาก200 300มาเป็น 7-8 หมื่นนะครับแพงกี่เท่า เอา 80,000 หาร200ไม่รู้ละนะ 400-500ไม่รู้กี่เท่าเยอะแยะเป็นร้อยเท่าคือจาก200วางแบกระดิน 200-300นะครับพัฒนานิดๆหน่อยๆเอามาจัดวางทางการตลาดรู้จักกลุ่มลูกค้าใครจะไปถือกระเป๋าแบบนี้ครับคนแบบไหนถึงชอบถือกระเป๋าดีไซน์นี้
เซเลบค่ะ
อาจารย์อ้ายคงไม่ถือไม่กล้าพอถือ200ก็โอเคแล้วนะเวลาไปนอนแคมป์นอนป่านะครับ ต้องเป็นคนที่เป็นไงครับ
ดาราเซเลบ
ต้องมามั่นใจมากอะไรมากนะครับต้องแบบว่าแต่งตัวแบบเรียกว่า สี เนี่ยสองคนสีแดงเนี่ยลองดูได้นะอาจจะเข้าแต่เราต้องอัปเกรดถือกระเป๋าใบละ 80,000 แล้วนะบาลองเซียก้านะครับเนาะก็เป็นคนที่เรียกว่ากล้าแล้วก็ชอบใส่ของเยอะๆนะครับอาจจะออกกำลังกายใช่ไหมคือกระเป๋าถือแล้วคนทักทั้งหมู่บ้านอ่ะเฮ้ยกระเป๋าอะไรวะอะไรเงี้ยโอ้โหต้องแบบว่าแบบมีเสียงส่งเสียงมาทักแล้วนะครับต้องรู้ว่าลูกค้าของเราคือใครใครจะเป็นคนที่ถือ แล้วก็ไม่ถือและยอมเสียเงินตั้ง 80,000 บาทนะครับมาซื้อเพราะฉะนั้นนี่แหละครับถึงบอกว่าทำไมตราสินค้ามันสำคัญเพราะมันสร้างรายมันสามารถถ้ามันจัดวางอย่าง เป็นระเบียบนะครับมีการวางแผนที่ถูกต้องมันสร้างมูลค่ามากขึ้นไปได้เป็นหลายร้อยเท่าแต่ไม่ใช่ทุกอย่างต้องแพงขนาดนี้นะครับไม่ใช่ทุกอย่างจากกาแฟ อะไรแก้วละ50 บาทต้องมาเป็นแก้วละ 5,000 บาทอะไรแบบนี้แต่ว่าการจัดวางทางการตลาดเนี่ยมันช่วยให้เราสร้างรายได้เพิ่มนะครับบางทีลูกค้าของเราอาจจะอยู่ไกลมาก อีก เรียกว่าอะไรซีกหนึ่งของโลกก็ว่าได้อะไรเงี้ยนะครับค่าขนส่งอาจจะเยอะมากแต่มันมีคนซื้ออ่ะมันมีคนหาของแปลกมันมีคนชอบกระเป๋าที่เราอาจจะไม่ได้ให้ค่ามันเลยว่า มันไม่แพง100-200พอมันจะกลายเป็นหลายหมื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของตราสินค้าอัตลักษณ์ตรงนี้เนี่ยสำคัญมาก นะครับ นี่เหมือนกันอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เอาให้คนเชียงรายมาดูให้แค้นใจเล่นนะครับน้ำหอมของคริสเตียนดิออร์นี้นะครับให้ทายว่าที่มาแรงบันดาลใจในการออกแบบกลิ่นออกแบบขวดนี้เนี่ยมาจากไหนเอ่ย
กะเหรี่ยงคอยาว เว้นกะเหรี่ยงคอยาว
มาจากแถวๆเนี้ยแถวบ้านเราเนี่ยแหละ
กะเหรี่ยงคอยาว
ดีไม่ดีญาติเราด้วยนะครับ ขวดแบบนี้เนาะขวดละตั้ง 3,000 บาทนะครับแพงมากอยู่นะครับยอดขายเขาเป็นหมื่นล้านขายมาแล้ว20 กว่าปีนะครับ มโหฬารมากร่ำรวยมโหฬารมากถามว่าเอา ประวัตินี้เนี่ยแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากไหนเฉลยครับ
เออ
ก็ได้ งั้นเราดูหน้าใครสุดเดี๋ยวเอาหน้ายายมาออกแบบ ขวดน้ำหอมเนี่ยอาจจะเท่กว่าคริสเตียนดิออร์ก็ได้อะไรก็ได้ผ้าที่ใส่นะครับบางทีแรงบันดาลใจในทางการตลาดมันไม่ต้องเป็นสิ่งที่ไกลตัวมากเลยนะครับหลายครั้งเราอยากจะกระโจนไปที่ไกลๆนะครับแล้วก็ไม่รู้จักรากเหง้าของตัวเองแล้วก็ไม่นำรากเหง้าทางวัฒนธรรม นำมาใช้นะครับให้ฝรั่งเขาร่ำรวยโกยเงินไปมหาศาลนะครับโดยที่จริงๆแล้วมันเป็นของที่มาจากแถวๆบ้านเรานี่เองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สวยไหม
สวย
สวยค่ะ
หรือตลก
สวย
สวยไม่สวยไม่รู้รู้แต่รวยอ่ะรู้แต่ทำเงินหนักมากอ่ะนะครับใครจะว่าไม่สวยก็ไม่สวยแต่ว่าการตลาดทำเงินหนักมากจริงๆนะครับโดยที่ว่าจากของสิ่งที่เราเห็นว่ามันเอามาสามารถทำการตลาดได้นะครับแล้วก็เป็นรายได้ที่ดีด้วยนะครับหรืออย่างพวกเนี้ย อันเนี้ยครับ พอจะเห็นไหมครับการตลาดทำไมมันต้องออกแบบแบบนั้น มีใครหาน้ำผึ้งบ้างในป่า
อ๋อเหมือนรังผึ้งใช่ไหมคะ
อันเนี้ยนะครับเหมือนรังผึ้งใช่ไหมครับมันจะได้ดูเหมือนมีความเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับแล้วเนี้ยเด็ก นะครับแพคเกจจิ้งเหมือนกับว่าเด็กอ้าปากกินอันนี้ขายดีมากตอนเด็กๆนะครับแล้วก็แปรงลุงหนวดเนี่ยนะครับจะบอกว่าไอ้สองอันคือขนมอันนั้นที่เป็นหน้าคนกับไอ้แปรงลุงหนวดนี้เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนการ์ตูนนะครับแต่ความจริงแล้วมันเป็นทฤษฎีทางจิตวิทยาที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับว่ามนุษย์เราหรือลูกค้าของเราเนี่ยเวลาซื้อของเนี่ยสิ่งที่คนสนใจมากที่สุดก็คือ
ของ
หน้าผู้อื่น มนุษย์เรามีธรรมชาติที่ชอบยุ่งกับหน้าผู้อื่นใครหน้าเป็นไงชอบไปวิพากษ์วิจารณ์ชอบไปจดจำชอบไปหาทำนะครับการออกแบบให้สินค้าซึ่งเป็นสิ่งของเนี่ยเหมือนกับหน้าคนนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคเล็กๆอันหนึ่งที่ทำได้ นะครับที่ทำให้คนจดจำว่าอะไรเป็นคือแปรงลุงหนวดหนวดแดงหนวดขาวหนวดดำหนวดอะไรต่างๆคือเขาจำได้นะครับเพราะฉะนั้นดีไซน์เหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นบรรจุภัณฑ์เป็นโลโก้ชื่อของมันเนี่ยสำคัญมากนะครับ แล้วก็ไอ้บรรจุภัณฑ์พวกนี้ก็เพิ่มยอดขายด้วยใช่ไหมครับ สามารถจะใส่ไปในกล่องนะครับ เยอะแยะ อันเนี้ยชอบอันเนี้ยนะครับ จากปกติส้มขายได้ทีละลูก เอามามัดรวมกันเป็นไงครับ ขายได้ทีละสี่ เอาเป็นของฝากได้ เอาขึ้นเครื่องบินได้นะครับ วางอยู่ก็สวยงาม ไม่กินยังได้เลยซื้อไปให้คนอื่นนะครับ มูลค่าหลังจากที่เป็นส้มเฉยๆ เอามาใส่บรรจุภัณฑ์ที่สวยงามนะครับ มันก็ดูมี